สวัสดีค่ะ ชาเองนะคะ วันนี้ชามีแอปพลิเคชันใหม่มาแนะนำค่ะ แอปพลิเคชันก้าวใหม่สปสช เรามาดูกันนะคะว่าข้างในมีฟังก์ชันอะไรบ้างค่ะ ค่ะ ข้อมูลสุขภาพนะคะ เลือกไปตรงอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ สามารถนำนิ้วไหนก็ได้ของคุณนะคะทาบไปที่กล้องและแฟลชประมาณ สี่สิบ วินาที คุณก็จะทราบอัตราการเต้นของหัวใจแล้วค่ะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยค่ะ หรือท่านจะสามารถกำหนดก้าวเดินในแต่ละวันก็ได้นะคะ แนะนำค่ะ ให้กำหนดก้าวเดินวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวัน เพื่อจะได้ช่วยเผาผลาญไขมันได้มากถึง ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันเลยนะคะ หากท่านต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิหลักประกันสุขภาพ สามารถเข้าไปดูได้ที่เมนูหลักค่ะ มีทั้งหมด เก้า เมนูนะคะ แนะนำเมนูแรกค่ะ เป็นการตรวจสอบสิทธิ์ ท่านสามารถโทรไปที่ หนึ่งสามสามศูนย์ กด สอง ตามด้วยเลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักได้ค่ะ หรือสามารถกด ศูนย์ เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่โดยตรงก็ได้เช่นกันค่ะ หากท่านต้องการติดต่อสปสช.ด้วยตนเองค่ะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานใหญ่ หรือสปสช.เขตทั้งหมด สิบสาม เขต โดยเลือกข้อมูลมาที่นี่ค่ะ จะมีรายละเอียดในเรื่องของที่ตั้ง เบอร์โทรศัพท์ และสตรีทวิวค่ะ
โอเค
กรณีที่ท่านต้องการขอความช่วยเหลือ ร้องเรียนร้องทุกข์ สามารถเลือกหน่วยรับเรื่องร้องเรียน ห้าสิบ วงเล็บ ห้า เมื่อคลิกเข้าไปแล้วค่ะ จะมี location แจ้งสถานที่หน่วยบริการที่อยู่ใกล้ตัวท่าน สามารถเลือกเส้นทางการเดินทางได้เลยค่ะ เห็นไหมคะวิธีการใช้งานไม่ยากเลยค่ะ ท่านสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ เพียงพิมพ์คำว่าก้าวใหม่ สปสช.ได้ทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย